โอ้โห สวัสดีครับ นี่คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเดี๋ยวเรา นี่มุม360องศา นี่ครับ เมื่อกี้ฝนตกตอนนี้หยุดแล้ว แสงกำลังดี 5:30 อากาศไม่ร้อนมาก แทบไม่ร้อนเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน อ้าว ขึ้นไปดูกันข้างบน คอยเข้าได้ถึงไหนไม่รู้ เนี่ยจุดขาย โอ้ หมอกก็สวยฝั่งนู้น เนี่ยทางขึ้นเขาต้องให้ถอดรองเท้าหมดทุกคนสังเกตดูนะ ไม่มีรองเท้าใส่กัน อ้าวลงมาแล้วเหรอ เขาให้ขึ้นถึงไหนอะลูก ฮะ เขาให้ขึ้นถึงไหนอะ เดี๋ยวก่อน รีวิวก่อนมาตังเร็ว มาตังเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวลูก อ๋อ ฮะ จะขึ้น อ๋อต้องรีบขึ้นนะลูกไป
กังหันตรงนั้น
ลงมาแล้ว
อ๋อนี่ห้องนี้ นี่ห้องนี้เรายังไม่เข้าเลยลูก เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะน้องขึ้นไปยังอ่ะ อ้าวน้อง โอ้โหสวยไหมอะลูก โอ้ฝั่งนู้นก็สวย นี่ ได้ อ๋อนี่ไง มีทั้งหมด5หน้า ขึ้นได้กี่ชั้นเนี่ย
คนเก่งถือครับถือ
อ๋อ
เอาเก่ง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  ไม่ออกไปมา ถือ
อ๋อมา
ถือ
มีชั้นนี้
ถือคนเก่งถือนะคะ ไม่
ประมาณหนึ่งรอบ ข้างบนขึ้นไม่ได้นะ สุดแค่นี้นะมั้ง ว้า โอ้ตรงนี้น่าจะลื่น <laughs> อ๋อ